สวัสดีครับผมสวัสดีครับธงชัย ชาแนล ครับธงชัย ชาแนล นะครับ มื้อนี้นะครับมาเข้าสู่นะครับเข้าสู่วิชาการนะครับซึ่ง จะเข้าห่วงนะครับระยะเวลานะครับระยะเวลาในการสอบนะครับในการสอบ ต่างๆนะครับ โดยบางครั้งผมอาจจะเน้นการสอบท้องถิ่นนะครับเป็นการนะครับเป็นการมาให้ มาให้คำแนะนำนะครับมาให้คำแนะนำหรือว่าแนวข้อสอบนะครับที่ผมเคยเจอมาครับที่ผมเคยเจอเคยสอบมานะครับ ที่ผมเคยเจอเคยสอบมานะครับ เมื่อนี้นะครับเมื่อนี้จะเป็นในส่วนของนะครับความรู้เกี่ยวกับอปทนะครับความรู้เกี่ยวกับอปทนะครับผม ความรู้เกี่ยวกับอปทข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ มาเริ่มกันเลยบ่บ่บ่หลายใหญ่ห่าง มาเริ่มกันเลยครับเน้นเน้นเนื้อเนื้อเอาไว้สอบนะครับ อันแรกครับกจุดถอจุดนะครับถอถอถุงนะครับคืออย่างครับ คือคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลท้องถิ่นนะครับวงเล็บกจุดถอจุดครับ บางครั้งมีออกข้อสอบครับ ย่อมาจากอะไรนะครับคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นนะครับกถนะครับกจุดถอจุดนะครับเบิ้งเบิ้งจุดน้ำกจุดถอจุดนะครับ คนปัจจุบันคือไผครับคนปัจจุบันคือนายวิบูลย์นะครับนายวิบูลย์สงวนพงศ์นะครับนายวิบูลย์สงวนพงศ์นะครับ สังกัดหยังครับสังกัดหยังสังกัดสำนักงานนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ นะครับ ต่อมานะครับเลขานะครับเลขาคณะกรรมการ หรือว่าหัวหน้าสำนักงานกทคือไผครับคือครับ นายสิทธิวีนะครับนายสิทธิวีวรรณพฤกษ์นะครับสิทธิวีวรรณพฤกษ์อันนี้อาจจะออกข้อสอบนะครับ ต่อมาครับกจุดกจุดทจุดคืออย่างครับ คือคณะกรรมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ นะครับผม ฟังดีๆนะครับกจุดทจุดคือ คณะกรรมการนะครับคณะกรรมการการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ นะครับ ประธานคนปัจจุบันครับคือนายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับนายสมศักดิ์เทพสุทิน นะครับ ต่อมาครับ กสกจุดคืออะไร คณะกรรมการนะครับ คณะกรรมการกลางการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับกจุดจจุดคือ คณะกรรมการกลางข้าราชการนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เขาเรียกว่ากจนะครับกจุดทจุดคือคณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลนะครับกจุดอบตจุด คณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลนะครับกจุดจจุดจจุดนะครับคือคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับกจุดทจุดจจุด คณะกรรมการพนักงานเทศบาลนะครับกจุดอบตจุด นะครับคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลนะครับเมืองพัทยาก็คือกจุดเมืองพัทยาคณะกรรมการพัฒนางานเมืองพัทยาสถคือนะครับสถจุดนะครับ อันนี้เคยออกข้อสอบครับสถจุดคือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ นะครับ โดยใส่พรบอย่างครับโดยใช้พระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลพศสองห้าสี่สองนะครับ กำหนดโครงสร้างนะครับกำหนดโครงสร้างงานบริหารบุคคลไว้สามระดับนะครับหนึ่งคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลท้องถิ่นกทจุดนะครับสองคณะกรรมการกลางนะครับกลางก็จะมีกกจกทและก็อบตนะครับ มีสามคณะนะครับมีสามคณะอันนี้คือสามระดับคือมีสามคณะ นะครับมีสามคณะที่กล่าวมา คณะกรรมการกลางคือกจกทและกอบตนะครับแต่งตั้งนะครับแต่งตั้งคณะกรรมการกลาง นะครับการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่น นะครับหรือกสทจุดนะครับ ต่อมาครับประธานคณะกรรมการกลางทั้งสามคณะนะครับกจนะครับกจกทกอบตคือนะครับ รัฐมนตรีนะครับ ประธานกกลางนะครับเนาะประธานกลางรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยหรือรัฐมนตรีช่วยที่ได้รับมอบหมายนะครับ ที่ได้รับมอบหมาย นะครับต่อมานะครับต่อมานะครับเลขาทั้งสามคณะนะครับเลขากจกทและกบตนะครับ รองอธิบดีกรมส่งเสริมนะครับ การท้องถิ่นหนึ่งคนนะครับที่ได้รับมอบหมายนะครับ คณะกรรมการกลางกจมีทั้งหมดสิบแปดนะครับอบจมีสิบแปดเทศบาลมีสิบแปดนะครับของอบตก็มีสิบแปด นะครับ โดยทั้งสามรูปแบบนะครับทั้งสามรูปแบบ มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะครับเด้อมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะครับอันนี้ขอเสริม นะครับขอเสริมนิดนึง อ่า กทนี่ครับคณะกรรมการบริหารงานบุคคลท้องถิ่นนะครับมาตรฐานงานบุคคลท้องถิ่น นะครับ โดยท่านประธานนายวิบูลย์นะครับนายวิบูลย์สงวนพงศ์นะครับ กรรมการโดยตำแหน่งนะครับกรรมการโดยตำแหน่งออกข้อสอบพร้อมนะครับกรรมการโดยตำแหน่งออกข้อสอบพร้อมมีไผเน่ ผมสิบอกซื้อนำนะครับ นายปัญนายปิยวัฒน์ศิวลักษณ์นะครับเลขาธิการกพนะอยู่หูจักพร้อมครับ ต่อมานาย ดาดาดานุชานะครับ พิชยนันท์นะครับเลขาธิการกสชนะครับ ต่อมานะครับนายเฉลิมพลเพ็ญสูตรผู้อำนวยการสำนักงบอันนี้ได้ได้ได้หอดความรู้ เจ้าเจ้า ไปเป็น เลขาธิการสำนักงานนะครับ หน่วยงานสำคัญพร้อมนะครับ นะครับปลัดกระทรวงการคลังนาย นะครับนายละวันนะครับนายละวันนะแสงสนิทนะครับ มีปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับนายสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับ อันนี้ก็อาจจะออกข้อสอบครับ แล้วก็อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนายขจรศรีชวโนไทยนะครับนี่อาจจะออกข้อสอบเพราะเขาจะเป็นเขาเป็นคนที่ดำเนินการในเรื่องของ การสอบท้องถิ่นนะครับ นะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้นะครับบ่เป็นประโยชน์หลายก็เป็นประโยชน์หน่อย สำหรับผู้ที่จะมาฟังแค่ เจ็ดแปด นาทีนะครับ เจ็ดแปด นาทีอาจจะได้ความรู้ไปบ่หลายก็หน่อยนะครับ สวัสดีครับ